ใบสะระแหน่กับพริกของเราเริ่มงามแล้ว สามารถเอามาทำอาหารได้ เราทำอะไรทานกันดีคะ วันนี้ได้กุ้งตัวขนาดเหมาะและสดมากๆค่ะ นึกถึงเมนู กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ เมนูนี้สั่งทานก็หวาดเสียวอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก เรามาทำทานกันเองค่ะ ปอกกุ้ง ล้างด้วยแป้งมันให้สะอาด แช่ด้วยน้ำโซดาเย็นๆ ให้กุ้งเด้งดึงเด้งดึง และมาทำน้ำราดรสชาติแซ่บๆกันค่ะ ใครชอบรสไหนจัดไปได้เลยนะคะ เราแช่กุ้งในน้ำโซดาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาแช่น้ำปลาค่ะ พร้อมกับจัดเตรียมจานนะคะ แช่ได้ประมาณ สิบ นาที ก็นำมาจัดจานทานได้เลยค่ะ ใครชอบมะระเยอะๆ กระเทียมเยอะๆ จัดไปค่ะ ราดด้วยน้ำราดของเราบนตัวกุ้งนะคะ ตกแต่งให้สวยงามด้วยใบสะระแหน่หอมๆของเราค่ะ เท่านี้ก็ได้กุ้งแช่น้ำปลาแล้วค่ะ